ความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าแห่งเทือกเขาที่อดีตมีเรื่องเล่า มีเรื่องราวการต่อสู้เพื่อปกป้องพื้นแผ่นดินไทย
เป็นชีวิตจริงที่สู้รบก็ขอสู้คือหมู่บ้านของผม ถ้าผมไม่มี ประเทศไทยอยู่ผมก็ไม่มีชีวิตอยู่ต่อผมขอสู้จนตาย ก็ระหว่างนั้นผมเดินทางไปสอนเด็กนักเรียนนั้นก็ถูกซุ่มยิง ครับซุ่มยิงได้รับบาดเจ็บสาหัส นะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลได้
ในอดีตพื้นที่แห่งนี้ได้จัดตั้งให้เป็นหมู่บ้านยุทธศาสตร์ตามแนวชายแดนขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับระบบการป้องกันประเทศในลักษณะการต่อสู้แบบเบ็ดเสร็จ ที่ณช่วงเวลานั้นอยู่ในภาวะสงครามภายในประเทศ สาเหตุสำคัญของความขัดแย้งในสมรภูมิบ้านร่มเกล้ากรณีพิพาทด้านเขตแดนกับประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวด้วยพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงจัดตั้งโครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงพื้นที่ภูขัด ภูเมี่ยง ภูสอยดาว อันเนื่องมาจากพระราชดำริขึ้น ณ อำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลก เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2538 เพื่อให้ราษฎรที่อาศัยอยู่ในพื้นที่รอบๆ ได้เข้าร่วมโครงการ พร้อมทั้งจัดให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านการเกษตรปลอดภัย ส่งเสริมให้ราษฎรนำไปปฏิบัติในพื้นที่ทำกินของตนเอง
หมู่บ้านของเราไม่มีเส้นทางนะครับ ได้รับพระกรุณาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ของเราในสมัยพระองค์ท่านเป็นสมเด็จพระบรมโอสาธิราชทรงเสด็จมาที่หมักแข้งนะบ้านหมักแข้งอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย พระองค์ท่านจะไปรับกำลังตำรวจตชด.ที่ถูกยิงแต่ลงไม่ได้ก็วกกลับมานอนอยู่ที่บ้านนาจารพอทราบข่าวว่าเส้นทางจากอำเภอชาติการมาบ้านบ่อภาคไม่มีเส้นทางพระองค์ท่านมีราชดำริให้ทางราชการสั่งให้แม่ทัพกองทัพภาค 3สำรวจเส้นทางสร้างเส้นทางจากชาติการมาบ้านนาตอน 21 กิโล จนต่อมาในปีพ.ศ. 2529 นะครับทางกองทัพภาคที่ 3 จังหวัดพิษณุโลกและความมั่นคงความมั่นคงภายในได้มองเห็นแนวตะเข็บระหว่างจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดเลยก็สร้างเส้นทาง เชื่อมต่อจากอำเภอนาแห้ว ไปสู่อำเภอบ้านโคกนะครับอำเภอน้ำปาด และชาติการก็จะสร้างจากบ้านบ่อภาคซึ่ง 21 กิโลจะไปพบบรรจบกับที่จังหวัดอุตรดิตถ์เป็นรอยต่อ 3 จังหวัด
ทั้งนี้ทางกองทัพภาคที่ 3 และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 3 โดยศูนย์ประสานงานดำเนินการจัดทำระบบการเกษตรในลักษณะอนุรักษ์ดินและน้ำโดยไม่ทำลายทรัพยากรป่าไม้
แผ่นดินนะครับในเขตภาคเหนือเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ หน่วยกองอำนวยการรักษาความมั่นคง ภายในราชอาณาจักรโดยของกองทัพภาค 3 แล้วก็มอบให้ทางกยเอ็ดเนี่ย เป็นผู้ประสานงานเอาทีมงานเข้ามาเริ่มแรกเลย ก็คือปี 2559 นะครับเริ่มทำองุ่นไร้เม็ดนะครับปีต่อมาปี 60 ประมาณปี 60 ก็เริ่มทำผัก ที่นำองค์ความรู้มาจากโครงการหลวงมาปรับใช้เนี่ยก็มีแนวคิดว่าน่าจะทำผักอินทรีย์ได้
และที่บ้านเทิดชาติ หมู่ 10 ตำบลบ่อภาค ถือเป็นแหล่งผลิตผักอินทรีย์ใหญ่ที่สุดของภาคเหนือตอนล่าง ซึ่งในแต่ละปีสามารถปลูกได้มาก 8-9 รอบต่อโรงเรือน โรงเรือนต่อรอบละ 5,000 ถึง 20,000 บาท
เราทำผักอินทรีย์เนี่ยเราไม่ได้พึ่งยาฆ่าหญ้าไม่ได้พึ่งสารเคมีมันต้องปรับเปลี่ยนครับคือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเกษตรกรให้หมดคือต้องปลูกฝังอุดมการณ์ว่า ผักอินทรีย์เนี่ย จะไม่ได้พึ่งสารเคมีไม่ได้พึ่งปุ๋ยวิทยาศาสตร์ก็ยึดถือตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับต้องมีความซื่อสัตย์ ขยันอดทนมีความสามัคคีซึ่งกันและกันนะครับ
ผ้าทอแต่ละผืนที่สร้างสรรค์ลวดลายลูกแก้วโบราณที่ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 3 โดยศูนย์อำนวยการประสานงานโครงการได้จัดตั้งโรงทอผ้าที่บ้านลาดเรือตำบลบ่อภาคขึ้นด้วยการจัดวิทยากรจากกองศิลปาชีพสวนจิตรลดามาฝึกอบรมการทอผ้าเพื่อช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตและสร้างรายได้เสริมให้กับราษฎรในพื้นที่ และด้วยความมั่นคงด้านความปลอดภัยในชุมชนทางกอรมน.ยังคงมีภารกิจส่งเสริมให้ชุมชนเสริมสร้างคุ้มครองและป้องกันชุมชนด้วยตนเองโดยให้หน่วยงานต่างๆเข้าร่วมฝึกอบรมราษฎรให้เป็นอาสาสมัครพิทักษ์หมู่บ้านของตนเองและปลูกจิตสำนึกการมีส่วนร่วมรวมถึงการสร้างความเข้มแข็งให้เกิดขึ้นกับชุมชนโดยเฉพาะด้านการป้องกันและสกัดกั้นการแพร่ระบาดของยาเสพติดจากภายนอก
เราจะได้พี่เลี้ยงนะครับจากของ ชุดมวลชนสัมพันธ์นะครับ ซึ่งเข้ามาดูแลแล้วก็ให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับ ยาเสพติดนะครับ ปกติในหมู่บ้านก็จะ ลาดตระเวนกัน เดือนละประมาณ1ครั้งนะครับ ซึ่งดูแลความปลอดภัยนะครับ ให้กับชุมชนให้กับหมู่บ้านครับ
วันนี้หมู่บ้านรักชาติได้รับโอกาสที่ดีจากทางสำนักงานปปส.ได้รับพระราชทานทุนตั้งต้นจากกองทุนแม่ของแผ่นดินซึ่งเปรียบเสมือนกำลังใจของพระองค์ท่านที่พระราชทานให้กับหมู่บ้านในการทำความดีและเป็นแบบอย่างของการบูรณาการเอาชนะยาเสพติดอย่างยั่งยืนโดยยึดมั่นในความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
ภูมิใจมากๆครับอย่างน้อยๆนะครับในชุมชนหนึ่งขอทำความดีเพื่อท่านนะครับโดยที่ว่าหนึ่งเราไม่ไปยุ่งเกี่ยว กับยาเสพติดนะครับ
ครับในวัย 70 เนี่ยก็ภูมิใจอยู่ว่า เราได้สู้มาจนทุกวันนี้ลูกหลานเรา ก็จะ ดำเนินการต่อไปนะครับนั่นคือความภูมิใจอย่างสูงสุดแหละครับ
แม้ว่าปัจจุบันจะมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหลายพันโครงการที่กระจายอยู่ในจังหวัดต่างๆ ทางกอรมน.ก็ยังคงไม่หยุดนิ่งในการดำเนินภารกิจในการสานต่อแนวทางของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศให้เดินหน้าเพื่อสร้างความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืนให้กับทุกๆชุมชนต่อไปอย่างไม่มีวันสิ้นสุด กอรมน.เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร กอรมน www.isoc.go.th รับแจ้งเหตุความมั่นคงโทรสายด่วน 1374